สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่แปลงเพาะกล้าเหมือนเดิมเหมือนเคยเน่อครับ นะครับ วันนี้ปามาผ่อต้นกล้าพันธุ์ของผมตี้จะไปปลูกหื้อลูกก๊านะครับ ลูกก๊าก็มาจ้างผมเพาะเมล็ดหื้อ แล้วผมก็ไปปักดำหื้อนะครับ จะครบอายุในวันปลูกวันพรุ่งนี้นะครับ เป๋นข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ เราจะมีหื้อมีอายุ 15 วันในวันปลูกพอดีนะครับ วันตี้เริ่มจากเพาะเมล็ดนะครับ 15 วันเราพร้อมปลูกเลยนะครับ มาผ่อฮากครับ นี่ครับ ฮากขาวๆ จี้นะครับ แสดงว่าเป๋นกล้าพันธุ์ตี้สมบูรณ์ครับ นะครับ วันนี้ก็จะปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับความสูงของต้นกล้าพันธุ์นะครับ นี่ครับ ต้นกล้าพันธุ์อายุ 15 วันของมะลิ 105 นะครับ มีความยาวนะครับ นี่ครับ ประมาณ 22 เซนนะครับ ผมก็จะมาตัดหื้อเหลือประมาณ 19 เซน 18 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะต้องตัดปลายใบนี้ทิ้งเลยนะครับ ปลายใบนี้ทิ้ง เฮามาดูอุปกรณ์ในก๋านตัดปลายกล้าข้าวจี้นะครับ เพื่อหื้อได้ความยาวตี้เฮาต้องก๋านครับ 18 19 เซนนะครับ บ่เกิน 20 เซนนะครับ ต๋อนนี้ความยาวนะครับ 22 23 เซนติเมตรนั่นนะครับ ยังตัดปลายนี้ทิ้งเลยนะครับ นะครับ มาดูอุปกรณ์ในก๋านตี้จะตัดปลายต้นกล้านะครับ ก็เป๋นนี่ครับ นี่ครับ เป๋นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับ นะครับ แบบสะพายสายแข็งจี้นะครับ แล้วก็หัวตัดนะครับ ผมจะใจ๊เป๋นสายเอ็นนะครับ สายเอ็นจี้นะครับ สายเอ็นตัดหญ้านะครับ ในก๋านตัดปลายใบต้นกล้าข้าวนะครับ ใจ๊สายเอ็นจี้นะครับ ใบมีดเฮาจะบ่ใจ๊นะครับ เฮาจะใจ๊สายเอ็นนี้ตัดนะครับ แล้วก็เป๋นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งจี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเฮาไปดูก๋านตัดกั๋นนะครับ ว่าจะตัดแล้วจะมีเป๋นจาใดพ่องนะครับ นี่ครับ มาดูก๋านตัดปลายต้นกล้าข้าว นี่ครับ ตัดจี้เลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เป๋นสาระดีๆ คลิปดีๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ใจ๊สายเอ็นตัดนะครับ ตัดจี้เลยครับ นี่ครับ แปลงนี้ตัดเมื่อวานนะครับ แต่พรุ่งนี้ก็จะปลูกพร้อมกับตั๋วนี้ครับ ที่ตัดไปแล้วเราไปข้าว กข 6 นะครับ นะครับ ตัดจี้เลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ง่ายๆ ครับ เฮาตัดอยู่หื้อได้ความยาว 18-19 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้ายาวเกินไปครับ ต้นกล้าข้าวของเราที่ปักดำไป จะล้มนะครับ มีสิทธิ์ล้มได้นะครับ แล้วก็จะบ่ตั้งต้นนะครับ ปลูกออกมาไม่สวยงามนะครับ ล้มพ่องตั้งพ่องนะครับ บ่งามครับ นะครับ พอลักษณะการตัดออกมาก็ได้หน้าตาเป๋นจี้นะครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องก็ดูคลิปนี้แล้วก็นำไปใจ๊กับแปลงเพาะกล้าข้าวของพ่อแม่พี่น้องได้เนี่ยครับ ว่าใจ๊อุปกรณ์อะไรในการตัดปลายต้นกล้าข้าวตี้จะนำไปปลูกนะครับ เพราะว่าอายุ 15 วันนี่ยาวเกินนะครับ 22 23 24 เซนนะครับ ยาวมากๆ ครับ เราต้องตัดปลายทิ้งจี้เลยนะครับ ตัดปลายทิ้งไปเลย วันนี้จะตัดแปลงนี้ก่อนนะครับ นี่อีกแปลงก็ต้องได้ตัดนะครับ วันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะตัดเลยนะครับ ยังไม่ถึงเวลาปลูกนะครับ ยาวเร็วมากครับ บ่ว่าจะเป็นข้าว กข 6 บ่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 ครับ อายุ 15 วัน จะต้องได้ตัดทุกครั้งเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เครื่องตัดหญ้าก็จะใจ๊แบบสายอ่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นก้านแข็งจี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ตั๋วตัดนี่เป็นสายเอ็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เป็นสายเอ็น ครับ แปลงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ดูเทียบดูนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ตี้ตัดกับตี้บ่ได้ตัดนะครับ เทียบกันดูครับ เดี๋ยวเทียบกันดูเห็นชัดๆ เลยนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ค่อยๆ ตัดไปครับ เอาครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ้าว เสร็จแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ตี้ปาป้อแม่พี่น้องมาจ้วยกั๋นตัดปลายต้นกล้าข้าว เพื่อจะนำไปปลูกนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุ๊ทุกคนนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ